เวลาที่เราทานอาหารอร่อยๆเนี่ย เคยเอะใจกันบ้างไหมครับว่าเบื้องหลังรสชาติที่ยอดเยี่ยมพวกนี้ มีใครกันนะที่คอยดูแลความปลอดภัยให้เราอยู่ วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับเหล่าผู้พิทักษ์รสชาติ หรือก็คือผู้ควบคุมความปลอดภัยอาหารนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่านี่คือหัวใจสำคัญมากๆ ที่ทำให้อุตสาหกรรมอาหารของไทยเราแข็งแกร่งและน่าเชื่อถือไปทั่วโลก
เริ่มกันที่ตัวเลขนี้ก่อนเลย 3 ล้าน ล้าน บาท โอ้โห นี่คือมูลค่าของอุตสาหกรรมอาหารไทยในแต่ละปีนะครับ คือมันมหาศาลมากจริง ๆ ซึ่งมันก็บอกเราชัดๆเลยว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องปากท้องธรรมดาธรรมดาแล้ว แต่มันคือเรื่องของเศรษฐกิจระดับประเทศเลยทีเดียว
แล้วถ้าตัวเลข 3 ล้านล้านนั่นยังไม่ว้าวพอ ลองดูนี่ครับ มูลค่าทั้งหมดเนี่ย คิดเป็นสัดส่วนถึง 12%ของ GDP ทั้งประเทศเลยนะ ยิ่งตอกย้ำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกว่า อุตสาหกรรมอาหารนี่แหละ คือหนึ่งในเครื่องยนต์ตัวหลักๆ เลย ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของบ้านเรา เอาละครับ และนี่คือเรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ เราจะเริ่มจากภาพใหญ่ของอุตสาหกรรม ไปดูความท้าทายที่ซ่อนอยู่ ทำความรู้จักกับมาตรฐานผู้พิทักษ์ เปิดกล่องเครื่องมือ ดูทักษะที่จำเป็น ไปดูเส้นทางว่าจะเป็นได้อย่างไร และสุดท้ายมาดูกันว่าผลลัพธ์มันดีกับทุกฝ่ายยังไง ใน part แรกเรามาดูกันก่อนว่าอุตสาหกรรมอาหารไทยเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำอาหารขายนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาประเทศเลย ที่มีเป้าหมายใหญ่มากๆ คือการผลักดันให้ประเทศไทยกลายเป็นครัวของโลกแบบเต็มตัว ด้วยนวัตกรรมและคุณภาพที่ทั่วโลกต้องยอมรับ
แต่ก็นั่นแหละครับ พอมันยิ่งใหญ่ขึ้น ความท้าทายมันก็ใหญ่ตามไปด้วย โดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญที่สุดอย่างความปลอดภัย เพราะในทุกๆคำที่เราทานเข้าไป ใครจะไปรู้ล่ะครับว่ามันอาจจะมีความเสี่ยงบางอย่างซ่อนอยู่โดยที่เราคาดไม่ถึงก็ได้
แล้วไอ้ความเสี่ยงที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ในทางเทคนิคเขาจะเรียกว่าอันตรายในอาหาร หรือ Food Hazard ครับ พูดง่ายๆก็คืออะไรก็ตามที่มันปนเปื้อนมา แล้วเป็นอันตรายกับคนกินนั่นแหละ ซึ่งหลักๆเลยนะ เขาจะแบ่งเป็น 3 ประเภทครับ ก็คือ ชีวภาพ เคมี แล้วก็กายภาพ
ลองนึกภาพตามกันง่ายๆนะครับ แบบชีวภาพก็คือพวกเชื้อโรคต่างๆ ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แบบเคมีก็อาจจะเป็นพวกยาฆ่าแมลง สารเคมีที่ล้างออกไม่หมด ส่วนแบบกายภาพนี่ก็น่ากลัวสุดๆ นึกดูสิครับว่าถ้ากำลังเคี้ยวๆอยู่ แล้วไปเจอเศษแก้วหรือเศษโลหะ โห ไม่อยากจะคิดเลยใช่ไหมครับ
พอเห็นอันตรายแบบนี้แล้วคำถามสำคัญมันก็เลยเกิดขึ้นมาว่า แล้วใครล่ะ ที่จะเป็นคนคอยป้องกัน คอยควบคุมอันตรายพวกนี้ ใครคือคนที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าอาหารทุกคำที่เรากินเข้าไป มันปลอดภัยจริง ๆ และคำตอบก็อยู่ตรงนี้เองครับ ผู้ควบคุมความปลอดภัยอาหารระดับ 4 นี่คือชื่อของมาตรฐานอาชีพที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อทำหน้าที่เป็นด่านหน้า เป็นผู้พิทักษ์ความปลอดภัยในสายการผลิตอาหารโดยเฉพาะเลย
แล้วมาตรฐานนี้ก็ไม่ใช่ทำกันเล่น ๆ นะครับ บอกเลยว่าน่าเชื่อถือมาก ๆ เพราะเกิดจากความร่วมมือของ 2 องค์กรใหญ่ นั่นก็คือสมาคมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางอาหาร AI กับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ซึ่งทั้งสองที่นี้ก็คือตัวจริงในวงการนี้เลย หัวใจหลักของมาตรฐานนี้ก็คือการสร้างคนที่มีฝีมือ มีความสามารถหรือที่เรียกว่าสมรรถนะ ให้ตรงกับสิ่งที่อุตสาหกรรมอาหารของบ้านเราต้องการจริง ๆ เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพความปลอดภัยให้มันสูงขึ้นไปอีกขั้นนั่นเองครับ ทีนี้เรามาเปิดกล่องเครื่องมือของผู้ควบคุมกันดีกว่า ว่าคนที่จะมาทำหน้าที่นี้ได้เนี่ยเขาต้องมีทักษะอะไรติดตัวบ้าง ซึ่งมาตรฐานนี้เขากำหนดไว้ชัดเจนเลยครับว่ามี 4 อย่างหลักๆ ที่ต้องมีต้องเป๊ะ ทักษะทั้ง 4 อย่างเนี้ยมันครอบคลุมทุกอย่างเลยนะ ตั้งแต่การวางแผนเรื่องความปลอดภัยทั้งหมด การคุมเรื่องสุขอนามัยให้เป๊ะ การสื่อสารและรายงานผล ไปจนถึงการลงไปคุมหน้างานจริงให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางไว้ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เรามาเจาะดูสักอันหนึ่งดีกว่า เอาเป็นเรื่องการควบคุมหลักสุขลักษณะที่ดีก็แล้วกัน เพราะอันนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญของการทำงานเลย นี่คืองานที่ผู้ควบคุมต้องเจอทุกวันเลยนะ ตั้งแต่เดินตรวจว่าพื้นที่ผลิตสะอาดไหม ต้องคอยดูไม่ให้มีการปนเปื้อนข้ามเด็ดขาด ระบบน้ำ ระบบกำจัดของเสียต้องเป๊ะ เครื่องจักรต้องพร้อมใช้งานเสมอ และที่สำคัญเลยคือ พนักงานทุกคนต้องปฏิบัติตามมาตรฐานความสะอาดส่วนบุคคลอย่างเคร่งครัด คือทุกอย่างที่เห็นเนี่ยมันส่งผลถึงอาหารที่ถึงปากเราโดยตรงเลยนะ โห พอเห็นหน้าที่ความรับผิดชอบขนาดนี้แล้วก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากจริง ๆ แล้วถ้าเกิดมีคนสนใจล่ะ จะก้าวเข้ามาเป็นผู้ควบคุมมืออาชีพแบบนี้ได้ยังไง เราไปดูเส้นทางสู่การรับรองกันครับ ต้องบอกว่าเส้นทางค่อนข้างเปิดกว้างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่จบปวส สายอาหารมา แล้วมีประสบการณ์ทำงานสักปีหนึ่งหรือคนที่จบปริญญาตรีสายอาหารมาเลย หรือแม้แต่คนที่จบสาขาอื่นมาแต่มีประสบการณ์ในโรงงานอาหารก็ยังได้ และที่ดีมากๆเลยก็คือสำหรับคนที่เก๋าประสบการณ์ทำงานด้านนี้มา 5 ปีขึ้นไป ก็สามารถเข้ามาขอรับการประเมินได้เหมือนกัน คือเขาเปิดโอกาสให้คนมีของจริง ๆ ครับ เอาละครับมาถึงช่วงท้ายๆกันแล้ว แล้วผลลัพธ์ของทั้งหมดนี้ล่ะ การมีมาตรฐานนี้มันดีกับใครบ้าง ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นเรื่องดีกับทุกฝ่ายจริง ๆ ครับ ลองดูง่ายๆแบบนี้ครับ ในฝั่งของอุตสาหกรรม แน่นอนว่าภาพลักษณ์ดีขึ้น แข็งแกร่งขึ้น แข่งกับใครในโลกก็ได้ ส่วนฝั่งคนกินอย่างเราๆล่ะ เราก็ได้กินของที่ปลอดภัยขึ้น คุณภาพดีขึ้น กล้าที่จะเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ของไทยมากขึ้น นี่แหละครับ ที่เรียกว่าวินวินของจริง ถ้าจะให้สรุปในประโยคเดียวนะครับ มาตรฐานผู้ควบคุมความปลอดภัยอาหาร ก็เหมือนกับการสร้างฐานรากของบ้านให้แข็งแรง คือสร้างความแข็งแกร่งจากคนที่อยู่ข้างใน เพื่อส่งต่อคุณภาพและความน่าเชื่อถือออกไปสู่สายตาคนทั้งโลกนั่นเอง สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดต่อนะครับว่า การที่เรายกระดับความเป็นมืออาชีพในอุตสาหกรรมอาหารได้ถึงขนาดนี้ มันจะช่วยผลักดันให้อาหารไทยของเราไปได้ไกลแค่ไหน โดดเด่นและเป็นที่ยอมรับบนเวทีโลกได้มากยิ่งขึ้นได้อย่างไร ก็นับว่าเป็นอนาคตที่น่าจับตามองมากๆเลยครับ